ใช้มาหลายตัวพอออกแดดแล้วแสบหน้ารู้สึกว่าหน้าบางจนแบบไม่กล้าใช้ตัวอื่นแล้วอะค่ะ
รู้สึกว่าหน้าบางจนไม่กล้าใช้ตัวอื่นเลย พี่นุ้ยแนะนำอย่างนี้นะคะ ให้ใช้มอยเจอไรเซอร์พวก ไนอาซินาไมด์นะคะ พวกเสริมผิวเยอะๆนะคะ พอผิวหน้าเราแข็งแรงปุ๊บอะเราสามารถใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันอ่อนโยนได้ อย่างเราอาจจะเผลอไปใช้อะไรที่มันมีสารเคมีโดยที่เราไม่รู้ตัว ซึ่งพี่นุ้ยก็เป็นอย่างเมื่อก่อนอะ บอกตามตรงว่าตอนนี้จะใช้ผลิตภัณฑ์ทุกอย่างเป็นออร์แกนิกหมดเลย เมื่อก่อนเป็นคนที่ชอบทำสีผมมาก แล้วพอทำสีผมไปเรื่อยๆอ่ะผมร่วง เพราะว่าสารเคมีที่มันอยู่ในพวกยาฟอกสีผมอะค่ะ เมื่อก่อนทำผมสีเทาๆเนาะ มันสะสมสะสมไว้ แล้วมันก็ค่อยๆทำให้เซลล์เราอะเซลล์แบบหนังศีรษะเรามันเสื่อมนะคะ พี่นุ้ยยกตัวอย่างแบบนี้มันจะเห็นภาพชัด พอเราพอถึงจุดจุดหนึ่งกลายเป็นว่าเฮ้ยเราผมร่วงเราแบบทนต่อการกัดสีผมไม่ได้แล้วอะไรเงี้ยเหมือนเราใช้โควต้ามันหมดไปแล้วอะไรเงี้ย อันนี้เราก็ใช้โควต้าในการแบบผิวบางไปหมดละนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะทำยังไง เราก็ต้องเสริมผิวให้มันหนาขึ้น เราก็ต้องใช้ผลิตภัณฑ์ที่มันมาจากธรรมชาติ ไม่มีสารเคมีตกค้างนะคะ พี่นุ้ยจะแนะนำว่าให้ใช้พวกมอยเจอไรเซอร์อะค่ะ เยอะๆที่มันปลอดภัยนะคะ อาจจะเป็นใน drugstore ก็ได้ที่มันเป็นไม่ได้เป็นการรักษานะคะ ส่วนถ้าเราอยากจะดูแลปัญหาฝ้ากระเนี่ย เราจะสามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ตัวเซรั่มฝ้าของเราอะค่ะ เพราะว่าตัวนี้เป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะคะ ซึ่งถามว่ามันออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหม ไม่ได้ออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ว่ามันเป็นสารสกัดจากธรรมชาติ ซึ่งพี่นุ้ยก็ผิวบางเหมือนกัน แล้วก็มี ผู้ใช้จริงนะคะ ที่เขาใช้แล้วเขาผิวบาง แล้วก็แสบแดงแบบนี้ค่ะ คือโดนแดดโดนความร้อนไม่ได้เลย หน้าแดงเหมือนเป็นลมพิษเลยนะ แต่เขาก็สามารถใช้ตัวนี้ได้ แล้วก็ผลลัพธ์ค่อนข้างดีเลยค่ะ